รับหนึ่งสองสามสี่ห้าสายทานศัทธาอุบาสกอุบาสิกานะครับกำลังจับจองสถานที่ที่เหมาะแก่ตัวเองนะครับเพื่อจะได้บินถวายอาหารบินทบาทนะครับ,บ,บ <laughs> ส่วนมากต้นสายนี้จะเป็นผู้สูงวัยนะครับร <laughs> ผู้สูงวัยจะจับจองที่แถวต้นๆ้นก่อนนะครับส่วนผู้ <laughs> มีวัยรองลงมาก็จะขยับขยายไปไกลเรื่อยนะครับ เด้อวันนี้คนอ,อนุญาตมาถ่ายภาพนะครับอากาศเย็นๆในช่วงเช้าๆนะครับอนุญาตถ่ายภาพเด้อภาพงามงามไทยมงเนี่ยสาธุอนุโมทนานะครับลลนะครับญาติโยมมารอใส่บาตนะครับยาวขึ้นไปนู่นนะครับเด้อกุสานพิษบวม นะครับมีญาติโยมนะครับวัดบ้าน่ใยญ่คุ้มเวรุวันวัดบ้าน่ใยญ่นะครับมารอเตรียมพร้อมที่จะใส่บาตรครูบาอาจารย์นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันเปิดปฐมมาเลิกนะครับหลายผู้หลายคนนะครับซึ่งเคยมาร่วมบุญร่วมกุศลตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับมีโอกาสได้มาใส่บาตรอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงต้นแถวนี้เป็นแม่ขาวนะครับไปปลายแถวก็เป็นญาติโยมต่อไปนะครับ มือเผยแผ่ทานงนี่นะครับครูบาอาจารย์นะครับนำเผยแผ่ออกอากาศมีคนชมมีคนชมแล้วนะครับนี่นะครับครูบาอาจารย์กันแล้วบ๊วยเบนวาบ๊วยบนาที่จะบินทัมบาดนะครับนี่คือการเผยแผ่อบรวยเบนวาการรับท่านโนบายนการทำบนไห้ท่านอาจารย์สมุทัไทยวิสาโทูนะครับ ผู้เป็นแม่ทัพใหญ่นะครับนำพาคณะสงฆ์แม่ค้าแม่ชีนะครับจากวัดบ้านเก่าโบนะครับออกมางานเผยแผ่ที่วัดวิรุวันบ้านไผ่ใหญ่นะครับกำลังรอความพร้อมอยู่นะครับนาบอออกากาศมันบางๆเลยหยิมหยิมแจังใสสิ่งใดๆมันเป็นทุกข์ในใจก็ว่างไว้เถ็งไป่มองอื่นแต่ว่ามองเข้าท้ำบุญตาบาร์ดในประเทศไทย จำโคโสดท่านว่าเด้อให้ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้ก่อนเด้อสาธุสาธุสาธุขอให้รวยให้รวยทุกคนเด้อนี่นะครับบรรยากาศเช้าเช้านะครับอ รเดพระคุณนะครับหลวงพ่อพระครูไวรู้วันสุตตกิจนะครับจัดงานประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวัิศกรรมแบบนี้นะครับเป็นเวลา27 28ปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยโน้นนะครับจนมาถึงทุกวันนี้นะครับก็ยังรักษานะครับการประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนจะจัดอยู่ด้านบนนะครับไม่ได้มาด้านล่างอย่างนี้นะครับ วันนี้เป็นวันแรกเด้อนะครับอุบาจันร์ออกรับบิณฑบาตจากสายทานศรัทธาอุบาสกอุบาสิกานะครับคุ้มวัดเวลุวันบ้านไผ่ยหญ่นะครับอําเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอุบาจันย์สายวัดบ้านเกาบ่อนะครับก็ออกมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัดป่าคำม็กนะครับเดินทางมานะครับในวันที่20ิบนะครับก็มาที่นี่นะครับ ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ดำรัสสุวัช,ชนนะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับบวชอยู่ที่อยู่ที่วัดเขานี่แหละครับแต่ว่าห่างกันมานะครับมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับเป็นบาดปัจจัยนะครับบาดแรกนะครับเอ้ามดแล้วตัวนี้ทั้งทั้งมีอยู่วันนี้ไม่เยอะนะครับอันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับญาติโยมครูบาอาจารย์นะครับอาจจะไปเยอะวันสุดท้ายนะครับ เด้อนะครับผููได้บาดเต็มแล้วก็นำนะครับขนมนำอะไรออกจากบาดนะครับก็มีญาติโยมนี่นะครับทำหน้าที่โยมพ่อนะครับมาทำหน้าที่ถ่ายบาดให้กับครูบาอาจารย์นะครับสาธุอนุโมทนานะครับอ๋บรรยากาศพิเศษหนาวคับหนาวดอยู่ข้างเมฆแคงสิบองศาพุ่นอยู่นี่มือเศร้านี่บวงสิบสามองศา ใคเนจังหน่อยนี่นะครับครูบาอาจารย์มาดักรอถ่ายมุมนี้นะครับเด้อ,อเป็นบรรยากาศวันแรกนะครับอ,อบิณฑบาตวันแรกนะครับเปิดงานเมื่อคืนนี้นะครับ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณนะครับรองเจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบนะครับมาเป็นประมุขประธานในการเปิดงานนะครับประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสร,รมวัดเวรุวันบ้านพายญ่นะครับอาจารย์พระครูหลวงพ่อพระครูนะครับเวรุวันสุตกีตนะครับเป็นสิทธิ์ชั้นผู้ใหญ่ของหลวงพ่อใหญ่วัดทิศนะครับ กับภูมิตมาภาพสมัยไปเดียนบาลีที่วัดพิศสุภารามนะครับในช่วงที่จะเปิดการศึกษานะครับหลังจากสอบเสร็จไปพักไปประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็มากับคารวะพระเดชพระคุณนี่นะครับกับคารวะพระเดชพระคุณในฐานะที่เป็นอาจารย์ใหญ่นะครับเป็นอาจารย์ใหญ่รูปที่สองนะครับนี่นะครับเนียนน้อยนะครับไม่ดื้อเลยนะครับเนี่ยลูกเน้นนะครับออกรับบิณฑบาตนะครับ หลังจากกูบาจารย์แล้วก็เป็นสัมมณนีน้อยนะครับนานแล้วนะครับไม่ได้เห็นสัมมณนีนี่นะครับมาเห็นที่วัดวิรุวันบ้านไผ่ใหญ่นี้นะครับจากสัมมณน,นีก็เป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับผู้ประฤติปฏิบัติธรรมนะครับส่วนมากก็มีตาสูงไวทั้งนั้นนะครับผู้มา ฏิบัติทำด้วยกันนะครับสูงไวแต่ใจเข้มแข็งนะครับฝ่าความหนาวความเหนื่อยนะครับเดินทางไปตั้งแต่นู้นนะครับวัดป่าธรรมวิเวกนะครับบ้านดอนหอนะครับเด้อจนมาถึงที่นี่นะครับวัดป่าธรรมวิเวกบ้านดอนฮอแล้วก็มาที่ร้อยเอดนะครับวัดป่าคำเม็กจากวัดป่าคำเม็ก็มานะครับที่วัดเวรุวันบ้านพยญยแห่งนี้นะครับ ชีนะครับแม่ชีแล้วก็เป็นแม่เขาวตนะครับเออบอกว่ามีญาติโยมที่รอใส่บาตรอยู่ด้านบนนะครับน,น,น,นี่นะครับก็จะเดินไปด้านบนนะครับจจเ,เป็นหนทางชันๆน,นิดๆนะครับขึ้นไปเห<อ>มาะ <c oughs> สำหรับพูนเท่าผู้เก่ออกกำลังกายนะครับ โยมรอใส่บาตรอยู่นู่นนะครับมาใส่าตรเดือดี่ออแม้ว่ากนว่าถ้าเลา้นาวันไมันจะมเด็มาเอาต้นไี่มาฝืนมาหนามาฝืนยังไม่ตามใจหนาวมันหนาวก็ไปต่อไปแต่น้ำไดสิเท่าหนาอาทายลูบด้เดอร์องไปให้บายแ่กมีเดี่อ <c oughs> <c oughs> ก็วีเลยมยื่นเขายแม่มวนกนก็ไปนอนอยู่คื่อมก็ไปย่มีเด็กน้อยนะครับไม่รู้มารอใส่บาตหรือมาเล่นกันนะครับเด็กน้อยจะใส่บาตรให้เนียน้อยนะครับนี่นะครับหนูน้อยนะครับอยาี่นคณะสงัวัด มาให้ลุงปู่ถ่ายรูปหน่อยมาามายืนเรียงแถวกันให้ลุงปู่ถ่ายรูปหน่อยมาาหนูน้อยนะครับจากโรงเรียนศูนย์เด็กนะครับวัดเวรุวันบ้านไผ่ใหญ่นี่นะครับชูสองนิ้วด้วยนะครับห้ามชูสามนิ้วเด้อชูสองนิ้วหน่อยมากนีมานี่มาจะถ่ายรูปไปลงเฟซเด้อหันหน้ามาดูกล้องหน่อยมาหนี่หันหน้ามาดูกล้องก่อนมาา สาธุนะครับมีนูน้อยเยอะนะครับมีโรงเรียนศูนย์เด็กนะครับก่อนเกณฑ์นะครับคณะคุณครูก็มาทําบุญใส่บาตรนะครับปู่ปฏิบัติธรรมแต่ว่าต้นสายไปถึงโน้นแล้วนะครับต้นสายไปถึงโน้นแล้วอันนี้ได้แต่ายสายนะครับพี่น้องพอแม่ครูบาอาจารย์เด้อสาธุอนุโมทนานะครับเด้อเป็นบรรยากาศพิเศษขออนุญาตแทรกนี่ไหมไอ้ลวงปู่แทรกพานนี่นี่ไหมเออนี่แล้วนี่นะครับ เออบ๊แมนอ่ามือนี่แหละเนาะเอามือนี่แหละสักก่อนผู้นี่หน่อยคือบ่ตใส่บาทน้องคุณยายเนี่ยหนึ่งบัติไม่ไงเผ่าแสงสาดบปนล็อกคอร์ดจักเดือนเราผู้นีหน่อยนี่ยเฮงแปดเดือนสองร้อยเออสองร้อยบาทอ่าแม่อุไรแม่นอยู่บนนี่หเองนี่แม่อุไรซุบบนโอ้สาธุสาธุเนาะแข็งแรงเนาะก็ซีแมนมันจบแข็งแรงเนาะผู้เฒ่าเนาะมันอยู่์สองบาทเออใส่บาทนี่นี่หน่อยซะหนึ่งรวมบริจาค สามร้อยบาทเนาะแม่นาอบ่ดนว่ดนว่ดนร้อยบาทคือกันแม่สุภาพพอชุมนมหนึ่งร้อยบาทหมดเสบียงแล้วนะครับแม่ขาวไม่ชีนะครับร้อยาแม่ท่องซุกนี่เป็นพระไทยนนี่ยพนครับเนี่ยะไทับเนียน่รันีเับเน่นี่รไทยบทรเนี่ยันี่ย ผู้ใดไม่เคยเห็นเนนน้อยมาดูที่วัดวิรุวนบ้านไผ่ใหญ่นี่เด้อเนนน้อยน่ารักนะครับสองร้อยบาทคือกันครับไปทำวัดเมื่อเช้ามองไม่เห็นดินนะครับเห็นแต่พห่มเลยนะครับอากาศหนาวนะครับโอ้ยมันคืออัานไงแต่นอกปากตอนนักเสือพญ่าเรื่อเล่าเราเขียนเราอ่านไงอยู่เราเขียนผมมันเสียแล้วเราหิมะม้วนไม่รอด ขออภัยเด้อยพี่น้องด้วยอะไรอันบริสุทธกับพระอานย่านพันเพียรบัดไหงย์เนี่ยจะเดินไปที่ล้มปูัวนะครับตรงที่รับพระทหารนะครับเรือที่นี่ยิงคืนหาดทินี่นะครับครูบาอาจารย์หลังจากบินทบาดมานะครับก็มารับพระทหารตรงนี้นะครับไม่กล้าเข้าไปถ่ายด้านในนะครับถ่ายอยู่ด้านนอกดีกว่านะครับนี่ใส่นะครับตะแกรงนะครับกัน ุ่้นั่นครับเมื่อน,นครับกันมาแรงวันออกนะครับกันมาแรงวันเข้านะครับก็เลยทำแบบนี้นะครับอ้าวขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอช่วงวินทบาทเในเบนเท่านี้ก่อน